แหมตัวต่อไปนี่เราอยากจะแนะนำจริงนะคะ ขอตัวเดียว
ตัวนี้ตัวนี้บอกเลยว่า
ค่ะ
อันนี้นะคะไม่เมาส์มอยจริงๆนะ เพราะว่าโค้ชไซอ่ะใช้มาแล้วนะ เกือบ เก้า ปีต่อเนื่องนะคะแล้วบอกเลยว่าลูกใช้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนผิวแห้งมากๆ
อืม
แห้งแบบว่าหน้าเลยแบบกร้านใช่เป็นเกล็ดเลย
เป็นเกล็ดเลยไหมเป็นเกล็ดเลยไหม
ขาเนี่ยเหมือนเหมือนลายจระเข้อะหนัง
<laughs> ฉันนึกถึงมังกร
ใช่ประมาณนั้นเลยจระเข้เหมือนหนังอะหนังกำพร้าแห้งๆอะอย่างนั้นเลย
อ่าอ่า ค่ะ
ก็คือของทรายอยู่ในห้องแอร์เนอะทำงานในห้องแอร์มาตลอดตอนทำงานออฟฟิศอะมันยิ่งแห้งไปใหญ่
ค่ะ อ่า
แล้วหน้าเราก็จะแห้งอะไรก็แห้ง
แล้วตอนนั้นทำยังไงตอนนั้นอะ
ตอนนั้นก็ไม่รู้ทำไงไม่รู้จะทำไงก็เอาครีมมาทา
อ๋อ
ทาครีมไปแต่มันก็เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่โอเค
เอาไม่อยู่อันนี้คืออาบน้ำหมาดๆทาอันนี้เลย แล้วมันไม่เหนอะมาก
อ่า อ่า
อันนี้กล้ากล้า confirm ว่ามันไม่เหนอะนะคะทาแล้วมันไม่เหนอะเพราะบางตัวครีมทาเหนอะแล้วเรายี้อ่ะ
อ่า ค่ะ เออ
บ้านเราก็หน้าร้อนเนาะ
ใช่ใช่
เออแล้วก็ทาตัวนี้เลยนะคะ
อ่า
ราคาเนี่ยหลอดใหญ่มากนะคะ เป็นอะโล
ถูกมาก
อะโลนะคะ บางคนเนี่ยเจออะไรน้ำร้อนลวกแผลเขาเอาอันนี้ไปทานะคะ ก็นี่เลยอะโลแบบเข้มข้นนะ สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทเองนะคะ
ถูกมากนะคะ
หลอดใหญ่มากนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะอืม
เออ ใช่ แล้วมันจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะดีมาก
ใช่ที่สำคัญไม่เหนียวเหนอะหนะ
เวลาแบบผู้ชายมาลูบแล้วแบบผิวคุณแบบลื่นๆอย่างเงี้ย ผู้ชายก็จะแบบอู้ผู้หญิงคนนี้ผิวดีจังใครที่ชอบนะคะ แล้วก็อยากเอาไปลองดูนะ
ใช่
ก็สนใจก็พิมพ์ว่าเจลอะโลก็ได้อะโลเจลอะโลเจลแล้วกันอ่า
ใช่ซึมเร็วมากไม่เห็นป่ะ ซึมแล้วแห้งเลยนะคะไม่เหนอะ
อ่า หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะทักโค้ชได้เลย
ค่ะ เจลทาผิวนะคะ คลิกลิงก์เลยนะคะ
อ่า